ช่างมันฉันไม่แชร์ไม่เอายิงดีกว่า นั่นนะเรียบร้อย เซอร์ไปอยู่ใกล้ระเบิด เซอร์มาก โอเค fuel room กระสุนเหลืออย่างละ2 นัด อ้อ เพิ่งกระสุนชิบหายเลย กระสุนเหลือน้อยมากเราต้องประหยัดดีกว่าครับดิ โอเค ก่อบันไดทัน เกือบตายละอ่ะ โอเคขอเดี่ยวด้วยไอ้ชะแลงนี่สักระยะแล้วกันจนกว่าจะได้กระสุน เสียงอะไรช่างมัน เฮิร์ฟ มา อ้อ ตบกูเหรอ อยากตบใช่ไหมอยากตบนักเหรอมึงเป็นนางร้ายในละครหรือไงโอเค มาแล้ว ยอดนักตบโอ้
Minor lacerations detected.
ตบกูจังตบกูจัง มา อยากตบนักใช่ไหม เป่งโปงปัง อยากตบนักก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว เฮิบเฮิบเฮิบ เปิดพัดลมช่วยชาติ เฮ้ย พูดผิดแล้ว เฮิบ โอเค วิว อยากเห็นคนไทยบินได้ บินละครับบินละ อ๋อ เนี่ยเดินสบายใจเฉียวเลยนะมึง ไม่ได้แดกกูหรอก โทษที นั่นมืออะ <laughs> ไม่ได้แดกกูเหมือนกันไอ้ตัวนี้ นั่นอีกตัวอีกตัว โอ้ย นี่ก็ไม่ได้ครับเราไม่ได้เสียเลือดครับ <laughs> มีไหมมีไหม น่าจะหมดละ แต่นี่มีเพียบเลย โอ้ย โอเคพอละ อ้อ
Minor lacerations detected.
อ้อ ตบแรงชิบผงเลยอะ สองนัดสุดท้าย
Ammunition depleted.
สองนัดสุดท้าย เปลืองกระสุน ไปละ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  save ไปละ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  เฮ้ย ควงปืนไม่มี กระสุนไปก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ เราใช้ของดีของเรานี่แหละ จะตายไหมเนี่ย เกือบตาย
Minor fracture detected.
แต่ผมไม่อยากฝ่ายพวกไอ้ตัวนี้อีกผมขอโทษที
Signs critical.
เฮ้ย
Seek medical attention.
เอาเวน คือผมไม่อยากฝ่ายพวกนี้อีก กลัว
Minor fracture detected.
กลัวมาก เออ
Warning.
เอา
Vital signs critical.
อะไรวะติดอีกอะ เอาใหม่
Minor fracture detected.
เออ ฮะ รีบวิ่ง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 นี่
Signs critical.
ถ้ารีบวิ่งจะทันครับ ใส่ตัวนี้ ตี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 ถอยถอย เออตีตีถอยถอย ทำอะไรไม่ได้ช่างมัน เนาะถังน้ำมัน ช่างมัน เลือดเหลือ13เลือดเหลือ13โอ้ โอเค โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย
Emergency. User death imminent.
ชิบหายแล้วครับเลือดเหลือ2ครับอ๋อ
Medical attention.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้12โอเค กระสุนฉันเหลือ4นัด เองนะโว้ย <laughs> ตายห่าโอ้ยโอ้ยมันยังขยับอยู่ มันยังขยับอยู่เลยอะ ตายยัง ตายยังตายยัง โอเคตายแล้วนะ ช่างมันเราไม่ต้องไปรอลิฟต์หรอก เราลงบันไดดีกว่า พอถึงความจริงถึงจะใช้ลิฟต์ไปมันก็หยุดกลางทางอยู่ดีอ้อ ขอโทษผมพูดมากเกินไป ไม่ทันดูทางเลย เพราะมึง <laughs> โทษไอ้ตัวนี้ซะงั้นโอเคไม่ต้องเรียกลิฟต์ละ เออ นั่นแหละ มองไปช้าช้า ช้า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  โอเค เอ้ย
Warning. Toxin levels detected.
เซ็งเอาแยะ
I hope no one expects me to start up the generator. Smithers went down there and never came back.
พอแล้วเลิกลดได้แล้วเลือดอะ ไหนว่าไง ลุง ดูมัน พูดด้วยไม่ยอมพูดด้วย อ๋อ เอ้ย ฉันไม่มีกระสุนแล้วโว้ย ไอ้ข้างล่างก็เหมือนกัน ไอ้ตายเหอะ เอ้ยไอ้รถรางเลื่อนนี่ก็น่ารำคาญมาก เปิด
This is my hiding spot, and I'm not moving until the situation is drastically improved.
เหรอ
Now go away.
ฉลาดมากมึง จะแอบอยู่นี่จนกว่าทุกอย่างจะเป็นปกติงั้นเลย มึงไม่อดตายซะก่อนเหรอวะ ไปละ เฮ้ย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเรายังรอด เรายังรอด เรายังรอด เฮ้ย อ๋อ โอเค นึกว่าไม่รอด โอเค ไป จึ๊บ วาบ
Excellent! Someone has restored all power. We'll have the engine up again in no time.
ตูเนี่ยแหละ ตูเนี่ยแหละเป็นคน restore power ไอ้โง่ ตายซะ โชคดีบันไดไม่มีวันพัง <laughs> เอฟ นี่ต้องเสียเลือดอย่างเลี่ยงไม่ได้นะ เอฟ
Major fracture detected.
มานี่ เอา เอา ผมนึกว่าปุ่ม E ใช้ไม่ได้เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> วัวติดอยู่ข้างหลัง เฮ้ย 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 อืม อืม เฮ้ย อึ๊บ นี่ เราไปตามสายไฟนะ เราไปตามท่อสายไฟนี่ เราจะหลบ น้ำที่ช็อตด้วยไฟฟ้าได้ ไปต่อ นี่ผมอยากไปเอาเรือฝั่งนู้นเหมือนกันแต่ขี้เกียจ ไปตายไก่พวกนี้กันต่อ ผืนพังละ ตรงนี้ก็พังอยู่ก่อนละ อย่าลืมว่าไอ้ตัวพวกนี้มันจะ จับสัญญาณโดยใช้เสียง ดังนั้นถ้าเราทำเสียงดังๆที่ตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้น เนี่ย อย่างเงี้ย ขว้างระเบิดไป ชิบหายติด อ๋อมันมาหาเราทั้งนั้น เอ้า เชียร์ละ เอา โอ้ โห ไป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 ทางโน้นไปทางโน้น ไปทางโน้นนะจ๊ะ เอ้ยอ้ออ่ะ โอ เค เออเออ เฮ้ยอ้อ กำประตูหนีบ <laughs> ประตูหนีบ ประตูหนีบ <laughs> โง่แท้ว่ะ ไปยืนอยู่ตรงประตู กูนี่เนาะ บอกตรงผมเกลียด ไอ้ตัวนี้ ฆ่าแม่งก็ไม่ตาย เหี้ย โอ้ย ไปทางโน้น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  ไปทางโน้นโลกไปทางโน้นโลก ปะ โอ้ย เสียงสุดท้ายก่อนผมตาย กูเกลียดไอ้ตัวนี้กูเกลียดมึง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 อุ้ยโทษครับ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  ไปทางโน้นครับไปทางโน้นดีกว่าครับไปทางโน้นดีกว่าครับ ไปทางโน้นนะครับพี่ครับ ไปทางโน้นนะครับ ไปทางโน้นเถอะนะครับ ผมขอร้อง ไปข้างล่างก็ได้ไป อย่ามากับกูอย่ามาหากู ไปลงไปข้างล่าง อย่าขึ้นมา ไป อย่ามาอะไรกูอย่ามาอะไรกู บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยโอ้ยโอ้เกือบตาย
And
ขอกระสุน กูไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้เกือบล่วง ถ้าล่วงไปนี่ได้ขึ้นใหม่แน่มึงเอ้ย โอเค ตายซะ